ข้างหลังมาแล้วมาแล้ว นะ ดูดโคลนไป ดูดโคลนนะคะ4 นิ้ว ไม่ต้องไม่ต้อง ยกให้หน่อยดูให้หน่อย ดูดโคลนให้ดูนะคะ4 นิ้ว4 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 นิ้วใบพัดดูดโคลนสายโหดนะคะ ดูดโคลนระยะสาลึก7 เมตรเหมือนเดิม
ว่าไงวัยรุ่นจัดไปไปจัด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 ไปว่าไงวัยรุ่นจัดไปไปจัดไปจัดไปจัดไปไปไปจัดไปจัดไปว่าไงวัยรุ่นจัดไปไปจัดไปจัดไป